สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชม วิถีชาวบ้านหน้าหนาวก็จะปลูกผักไว้กินเอง อันนี้ที่เห็นอยู่เขาเรียกว่าผักกาดเขียวปลีที่ทำผักดอง ภาษาบ้านเราก็จะเรียกผักกาดมือ เอาไว้เป็นผักดอง อันนี้เขาเริ่มจะห่อแล้วนะคะ ตอนนี้ยังเก็บไม่ได้ ต้องรอให้ก้านใหญ่ๆกว่านี้ ก้านใหญ่กว่านี้เขาก็จะนิยมเอาไปเป็นผักดอง ผักดองกินกับน้ำพริกจะอร่อยมากเลย นี่เขาเรียกผักกาดเขียวปีเห็นไหมคะ งามมาก ผักกาดเขียวปี เสร็จแล้วนี่เราก็จะพาไปดูกวางตุ้ง นี่คือผักกวางตุ้ง กวางตุ้งนี่เก็บมาหลายรุ่นแล้วนะคะ เนี่ย พอเก็บมาอีก อันนี้คือ นี่รอยเด็ดเห็นไหมคะ นี่มีแรกที่เด็ดไป อันนี้ที่รอยเด็ดไปเนาะ เสร็จแล้วเขาก็จะแตก เขาจะแตกด้านข้าง ก็คือเราสามารถเก็บได้หลายรุ่นนะคะ ไม่ต่ำกว่า 5-6 รุ่นอะ คือถ้าเราบำรุงเรื่อยๆเนี่ยนะ เขาก็จะใส่ปุ๋ยเห็นไหมคะ ปุ๋ยคอก ใส่ปุ๋ยคอกไว้ เขาก็จะงาม สามารถเก็บขายได้ตลอดเลย เนี่ย ดอกเขาจะดอกใหญ่เห็นไหมคะ ก้านใหญ่ ถ้าเราบำรุงดีรสชาติเขาก็จะมีรสหวาน กรอบอร่อยนะ เอาไว้กินกับน้ำพริก หรือเอาไปผัด ผัดผักหมูกรอบ กวางตุ้งหมูกรอบนี่ก็จะหวานอร่อยมากเลย อันนี้มีสองแปลงค่ะ ตอนนี้ก็จะมีสองแปลง นี่ก็จะพาไปดูหอม หอมที่เขาเอาไปมัดขาย ภาษาบ้านเขาเรียกว่าหอมแบ่ง ที่เขาไปมัดคู่กับผักชีอ่ะ ผักชีฝรั่ง ผักชีจีนบอก เออ ใช่ใช่ใช่ นี่ต้นเขาจะสวยแล้วก็ตรงมากเลย อันนี้ก็เรียกว่าหอมแบ่ง หอมแบ่งนี่จะกินลำต้นนะคะ ถอนขายเป็นลำต้น อันนี้ก็เป็นหอม ถัดไปก็จะพามาดู หอมตัวนี้เขาเรียกว่าหอมแดง หอมแดงจะปลูกไว้กินหัวเนี่ยค่ะ เขาจะเป็นหัวเนี่ยแดงๆเห็นไหมคะเนี่ย เขาจะเป็นหัว หัวไว้กินหัว หัวเขาจะใหญ่ นี่เขาเรียกหอมแดง หอมแดงก็จะปลูกประมาณนี้ หนานยาวเบ้อเร่อเลย เสร็จแล้วก็จะพาไปดูคะน้า นี่เป็นแปลงคะน้า แปลงคะน้าที่เราเพาะกล้าเสร็จแล้วก็จะแยกเอามาปลูกอีกต่างหากนะคะ ให้มันเป็นระยะห่างประมาณนี้ เขาก็จะ แล้วก็บำรุงเขาพอติดแล้วเราก็จะบำรุงด้วยปุ๋ยคอกแล้วก็ปุ๋ยสูตร 15 ให้เขาโต พอก้านสักประมาณใหญ่ใหญ่ใหญ่สักหน่อยแล้วก็เก็บไปขายหรือบริโภคก็ได้ นี่ก็เอาไว้เป็นคะน้าหมูกรอบ จะ อันนี้ก็จะพามาชมอีกแปลงหนึ่ง นี่ก็เป็นผักกาดเขียวปีเหมือนกัน แต่นี่ตัวนี้ก็คือจะปลูกทีหลัง เอาไว้เป็นผักดอง อันนี้ปลูกทีหลังก็ยังกอไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ อันนี้ก็จะเป็นคะน้าอีกแปลงหนึ่งอันนี้ก็คือเอามาแยกเหมือนกัน ปลูกแยกเพื่อจะให้เขาได้โตได้ไว เป็นลำต้นที่ใหญ่แล้วเราค่อยตัดไปขายหรือเอาไปกินก็ได้ ผัดหมูกรอบคะน้าหมูกรอบเป็นเมนูที่ นี่ก็เป็นผักกาดขาวที่ห่อนะคะ ที่เขาเรียกมากินกับเนื้อย่างอ่ะที่ห่อเป็นเมี่ยงเป็นอะไรเห็นไหมคะ เนี่ยเขาเนี่ยดูอันนี้เขาจะเริ่มห่อแล้วนี่ รูปห่อเขาก็จะเป็นประมาณนี้นี่ค่ะ นี่เขาจะเริ่มห่อแล้วเห็นไหมคะเขาก็จะงามมากเลย เนี่ยดู ถ้าหน้าหนาวมากๆนี่ผัดนี่ผักจะงามมาก ดูนี่เขาเริ่มห่อนี่ เห็นได้ชัดเขาเริ่มห่อแล้วนะเนี่ยเขาเริ่มห่อแล้วนี่งามมากเลยนี่ผัก โอ้โห ผักหน้าหนาว งามได้ขนาดนี้เลยเพราะว่าอากาศเป็นหนาว พอตอนเช้าหนาวมากๆก็คือหนาวมากพอตอนบ่ายแดด แล้วเขาก็จะปรุงอาหารได้ดี ทำให้ผักงามจริงๆ อันนี้เป็นวิถีชาวบ้านที่ปลูกผักไว้กินเองหน้าหนาว เหลือเราก็ขายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผัก นี่เพิ่งปลูกใหม่เหมือนกัน เป็นผักห่อผักกาดขาวห่อเหมือนกันค่ะ คนละพันธุ์แต่ก็จะห่อเหมือนกันเนาะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ